วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวเกาะกันนะคะทุกคน อันนี้คือเรามารอขึ้นเรือนะคะ ไม่ใช่รอขึ้นเรือค่ะ รอลุ้นว่ารถเราจะได้ขึ้นเรือหรือเปล่านะคะ ตอนนี้รถติดมากเลยจ้า เรามากันตั้งแต่ตี 5นะคะทุกคน อินท็อกก็สู้ชีวิตมากเลยจ้า วันนี้อินท็อกตื่นตี 4:30นะคะ ตื่นพร้อมคุณแม่เลยจ้า อันนี้คือเรารอลุ้นนะคะ ว่ารถเราจะได้ขึ้นเรือหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะ คนเยอะมากเลยจ้า วันหยุดเกาหลี นี่จ้า สรุปแล้วเราได้ขึ้นเรือนะคะ ทุกคน คือรถเราได้ขึ้นเรือนะคะ นี่เรากำลังเดินไปขึ้นเรือกันจ้า คนเยอะมาก ดูจากบรรยากาศนี่เลยจ้า คนรอขึ้นเรือคือเยอะมากนะคะ ก็เหมือนขึ้นรถทัวร์ละจ้า แต่ละท่าละท่านะคะ ก็จะมีคนมายืนรอขึ้นเต็มเลยจ้า ดูบรรยากาศกันไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทริปแต่ละทริปที่เราไปนะคะ ก็จะทรหดกันทุกทริปนะคะ อย่างทริปนี้นะคะ ก็รอนะคะ รอตั้งแต่ตี 5นะคะ นี่จ้า อินท็อกนะคะ สภาพอินท็อกนะคะ คือไม่ยอมให้พ่ออุ้มนะคะ แม่ก็ได้หอบเองละจ้า คือนางตื่นเช้าค่ะ ตื่นตี 4นะคะ อารมณ์ไม่จอยนะคะ ไม่ยอมให้พ่ออุ้มเลยนะคะ ให้แม่อุ้มอย่างเดียวเลยจ้า อีแม่ก็เหนื่อยไปเลยจ้า กว่าจะอารมณ์ดีนะคะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะอารมณ์ดีให้พ่ออุ้มนะคะ สภาพพ่อก็อย่างที่เห็นค่ะ กินเหล้าตี 3นะคะ แล้วก็มาเที่ยวต่อจ้า สภาพก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะคะ ทั้งพ่อทั้งลูกนะคะ คือรอตั้งแต่ตี 5นะคะ การรอนะคะ รอที่ว่ารอก็คือรอรถนะคะ รอลุ้นรถ รอลุ้นเรือ รอลุ้นตั๋วทุกอย่างนะคะ เรามากันตั้งแต่ตี 5ค่ะ เราได้ขึ้นเรือกันประมาณ 11 โมง 12 โมงนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ บรรยากาศนะคะ แต่ละทริปนะคะ ทุกคนสู้ชีวิตมากเลยจ้า แต่ละคนนะคะ ไม่ใช่แค่เรารอนะคะ คนเกาหลีเขาก็รอเหมือนกันจ้า บรรยากาศบนเรือนะคะ สุดท้ายเราก็ได้ขึ้นเรือกันมาแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศบนเรือนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยจ้า สวยงามมากเลยค่ะ แต่ก็แอบกลัวนิดนึงนะคะ เพราะเราไม่เคยขึ้นเรือใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ใช้เวลานานมากเลยจ้า บรรยากาศในเรือนะคะ อินท็อกก็สนุกกันใหญ่เลยจ้า มีน้าๆถูกใจมากเลยจ้า เรานั่งเรือกันประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ทุกคน คือนานมาก แม่ก็แอบกลัวนะคะ ดูค่ะ นางอารมณ์ดีมากเลยจ้า ถือว่าชอบนะคะ คือเรือมันลำใหญ่อะเนาะ มันไม่โคลงเคลงนะคะ นางก็วิ่งเล่นนะคะ ทุกคนเขาก็มานั่งจับจองที่นั่งกันนะคะ จับจองที่นั่งแล้วค่ะ แล้วก็นอนนะคะ รอเวลาลงเรือกันนะคะ เพราะว่าแต่ละ กว่าจะถึงนะคะ มันใช้เวลานานนะคะทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะ มีร้านอาหารด้วยนะคะ อันนี้คือเราหิวมากเลยค่ะ คือเที่ยงแล้วนะคะ ทุกคนก็ไปซื้อไข่มากินนะคะ เป็นไข่ต้มเกาหลีนะคะ อร่อยมากเลยจ้า ไข่ต้มมาม่านะคะ มีขายนะคะ คุณพ่อก็นอนรอกันเลยค่ะ อินท็อกหลับจ้า อินท็อกนอนหลับแล้ว แม่สบายเลยจ้า ไม่มีตัวป่วนนะคะ หิวข้าวกันจ้ะทุกคน ทริปสู้ทรหดมากเลยค่ะ กับข้าวเตรียมมาเยอะๆไม่ได้กินนะคะ มานั่งกินไข่ต้มนะคะ บนเรือนะคะ และแล้วเราก็ถึงนะคะ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วค่ะ เรือจะเข้าท่าแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยจ้า คนก็มารอลงเรือกันเต็มเลย อินท็อกกับคุณพ่อด้วยนะคะ รถนะคะก็จ่อลงเรือนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆเกาะนะคะ ตอนนี้เรามาที่เกาะอะไรสักอย่างนะคะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพื่อนพามามาหมดนะคะ นี่จ้าบรรยากาศค่ะ รถรอลงเรือนะคะ ตื่นเต้นมากเลย ไปเที่ยวเกาะไกลครั้งแรกนะคะทุกคน นี่เลยจ้า ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ คือแม่ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะไม่เคยมาเที่ยวไกลขนาดนี้นะคะ ได้เวลาลงเรือแล้วจ้า อินต๊อกกับคุณพ่อลุยก่อนเลยค่ะ คุณพ่อตื่นเต้นนะคะ ไม่ใช่ตื่นเต้นค่ะ มันเหนื่อยค่ะ มันอยากลงเรือ <laughs> นี่ค่ะ คนเยอะมาก มันจะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ ถ้าบ้านเราก็คงจะแถวๆภูเก็ตนะคะ ทุกคน เกาะเล็กๆนะคะ แต่คนก็เยอะนะคะ เขาก็มาเที่ยวกัน คนแก่เขาก็มาปีนเขากันนะคะ อุ๊ย เจอคนไทยด้วยนะคะ ทุกคน เจอคนไทยด้วยนะคะ คนไทยด้วยกันนะคะ เจอคนไทย2คนจ้า ไม่รู้มาจากที่ไหนนะคะ ดีใจมากเลยจ้า มาเที่ยวทริปนี้เราเจอคนไทยด้วยนะคะ ดูค่ะ อาจุม่า อาจาชีนะคะ เขาก็มาเที่ยวกัน เขามาปีนเขากันนะคะ อันยอง เห็นไหมคะ คนไทยจ้า เรามาที่นี่เรามาเจอคนไทยด้วยกันนะคะ เข้ามากับสามีเขาค่ะ นู่นค่ะ สามีฉันไปไม่รอแล้วจ้า อุ้มลูกไปไม่รอเมียแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเมียอยู่ไหนนะคะ เพราะว่าอีพ่อเมานะคะ ไม่รู้เรื่องนะคะ ดูบรรยากาศค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยจ้า อาปาก็หอบอินท็อก เดินนำหน้าไปแล้วค่ะ ท่าทางจะอยากถึงบ้านนะคะ อันนี้คือเราสามารถลงไปเก็บหอยได้ด้วยนะคะทุกคน ทริปนี้เราก็จะมาเก็บหอยเก็บปูกันนะคะ ดูจ้ะ ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ จะเป็นป้ายนะคะ ป้ายท่าเรือนะคะ เขาก็จะมาดูกันว่าใครอยู่เกาะไหนนะคะ ดูค่ะบรรยากาศ นั่งพากไปคนก็มานั่งหัวเราะไปนะคะ <laughs> ดูอีป้านั่งชิลมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีรถตู้ของแต่ละที่นะคะ มารับนะคะ มารับนักท่องเที่ยวนะคะ เหมือนแต่ละรีสอร์ทก็จะมีรถมารับนะคะ ของเราก็มีจ้า แต่ก็ต้องมายืนรออีกนะคะ เราก็จะมารอรถมารับอีก 15 นาทีนะคะทุกคน คือทริปรอจริงๆค่ะ รอจริงจังมากเลยค่ะ นี่เป็นร้านกาแฟนะคะ ทุกคน ร้านกาแฟให้คนมานั่งรอขึ้นเรือนะคะ แล้วก็มารอรถนะคะ นี่เราก็มารอรถกันจ้า รถของโรงแรมที่เราจะไปนะคะ มีรถบัสด้วย แต่เราไม่รู้ว่าขึ้นยังไงนะคะทุกคน ทริปรอจริงๆค่ะ นี้เวลาจะบ่ายโมงแล้วนะคะทุกคน คือทุกคนก็เหนื่อยมาก คืองอมแล้วล่ะค่ะ นี่จ้า เราถึงบ้านพักกันแล้วนะคะ เรากำลังจะออกไปซื้อของมาทำกับข้าวกันแล้วจ้า อินท็อกตัวป่วนอยู่นี่เอง อินท็อกก็มั่วนะคะ มั่วไปหมดนะคะ มั่วได้ทุกที่เลยนะคะทุกคน พ่อบ้านกำลังจะออกไปซื้อของนะคะ เอามาทำกับข้าวกินกันจ้า บรรยากาศบ้านพักก็จะประมาณนี้ค่ะ จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะทุกคน จะมีบ้านหลังเล็กๆให้คนมาเช่านะคะ แต่คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ละหลัง อย่างของเรานี่เราพักกัน2คืนนะคะ ห้องคืนละ 100,000 วอนนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ นอนได้10คนนะคะ ห้องหนึ่งนอนได้5คนนะคะ ทุกคน 5-6 คนค่ะ อย่างเรามาทั้งหมด10คนนะคะ เราก็นอนหญิง5คน ผู้ชาย5คนนะคะ แยกกันนอนนะคะ นี่จะบรรยากาศในบ้านพักนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีผ้าห่มให้เรานะคะ มีผ้าห่ม มีที่นอนให้เรานะคะ 2ห้องนะคะ เราจองวันนี้2ห้องนะคะ คือห้องละ 100,000 วอนนะคะ ประมาณนี้เลยจ้า แล้วเราก็ได้กินข้าวนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เมนูของเรานะคะ ตำแตงขนมจีนค่ะ กินน่าอร่อยมากเลย คือไม่ได้มองหน้ากันนะคะ ทุกคน คือต่างคนต่างกินมากเลยค่ะ เพราะว่าหิวมากเลยค่ะ ช่วงแรกๆไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนหิวข้าวกันมากนะคะ พอออกบ้านมาตั้งแต่ตีห้านะคะ เราก็มาเพิ่งได้กินข้าวเที่ยงกันตอน4โมงเย็นนะคะ ย่างเนื้อกันค่ะ มาทะเลแต่มากินย่างหมูนะคะ เรานั่งรถนั่งเรือมาเกือบครึ่งวันนะคะ เพื่อจะมากินหมูย่างกันที่นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ กลุ่มพ่อบ้านจ้า สภาพคุณสาคือไม่พร้อมมากเลยค่ะ เพราะนายเมาเหล้านะคะ เมาค้างมาตั้งแต่บ้านแล้วจ้า แม่บ้านมาด้วยกันก็จะประมาณนี้นะคะ สนุกสนานค่ะทุกคน คือชอบมากนานๆเราจะได้รวมกลุ่มกันสักทีนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเลยจ้า ลุยทะเลจ้า เราฝันว่ามาทะเลเราควรได้ใส่บิกินี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ทะเลเกาหลีนะคะ คือหนาวมากทุกคน ลมก็แรงนะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยจ้า ดูชุดของแต่ละคนมาเที่ยวทะเลนะคะ ไม่มีนะคะบิกินี่นะคะ แต่ละคนไม่มีบิกินี่นะคะ คือใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวกันทั้งนั้นเลยนะคะ อินท็อกแอบแหย่งหญ้านะคะ คือถอดรองเท้าเหยียบหญ้าครั้งแรกนะคะ นางตกใจค่ะ นางเห็นต้นหญ้านะคะ นี่จ้าบรรยากาศทะเลนะคะ อินด็อกไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องน้ำอินด็อกชอบมาก <laughs> อินด็อกชอบมากค่ะ ชอบน้ำทะเล <laughs> ก็มานั่งหัวเราะนะคะ แม่ทำคลิปก็มานั่งหัวเราะแม่อยู่ข้างๆนะคะ อันนี้คือชุดรอเก็บหอยเก็บปูนะคะทุกคน อันนี้เพิ่งจะ4 โมง 5 โมงเย็นนะคะ มารอไปเก็บหอยเก็บปูจ้ะบรรยากาศทะเลเกาหลีก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทริปนี้ก็ถือว่า ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ เราก็ถึงที่หมายเราอย่างปลอดภัยดีนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยจ้า อันยอง ขอบคุณนะคะ